ได้ Det spolar in.
Men det är ändå mycket.
Jo, men แต่ว่าฝุ่นเยอะมาก สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราออกมาทำความสะอาดนอกบ้านนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเขาทำการทำความสะอาดหมู่บ้านนะ คนในหมู่บ้านเนี่ยเขาร่วมกันทำความสะอาดก็คือเมื่อวานเป็นวันเสาร์ แต่วันเสาร์ <laughs> เราเดินทางไปใต้นะคะ ไปเที่ยวหาเป้แล้วก็ไปเก็บกระเทียมไปเก็บผักอะไรเงี้ยค่ะทุกคนเราก็เลยมาทำวันนี้นะคะ พี่ขุนเริ่มต้นจาก ทำความสะอาดล้างจักรยาน3คันนะคะ ส่วนไอก็หน้าที่ไอหลักๆทุกปีก็ ทำความสะอาดพวก หญ้านะคะทุกคนที่มันขึ้นเนี่ยขึ้นตาม ก้อนหิน ไอทำไป ได้พักหนึ่งแล้วแหละ ทำไปได้กองเล็กๆละ ทุกคนจะเห็น หน้าบ้านเนี่ยมันจะเป็น ก้อนหินที่เขาปูเป็นแผ่นๆรอยต่อมันก็จะมีดินมาสะสม แล้วพวกวัชพืชก็ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ตามแปลงที่เราปลูก แปลงที่เป็นรั้วนะคะทุกคนเห็นไหมมันก็จะมีกระเทียมป่าที่ไอปลูกไว้ ขึ้นเต็มไปเลย นะคะ เดี๋ยวก็ไอก็จะ จัดการทำต่อ
Du är inte säker?
Hallå, någon där?
Hej, hej.
Tjusigt det blir här på sidan, va?
Ja, det blir jättebra.
Ja.
Ja, det är bara de kvar med det.
Vad ska ni Gustav?
Fixa med dem.
Det blir verkligen mycket ljuset. På andra sidan här, så slänga gräs här sidan.
Ja. Jag vet faktiskt inte om vi får den här. Då slipper vi ogräs några år.
Ja, det var väldigt mycket.
Ja, det var en dök innan, men den
Bye.
det tappade väl effekten efter ett tag.
ต้นกระเทียมป่าที่มันงอกจากเมล็ดไอเผลอถอดมันขึ้นมาทุกคน จิ้มลงไปเหมือนเดิม โอ้ตรงนี้ทำความสะอาดยากละ ทุกคนไอต้องไปเอาแว่นตาไอมองไม่ค่อยเห็น ไอจะไปทำลายเบี้ยของต้นกระเทียมเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูใกล้ๆว่าต้นกระเทียมที่มันเกิดจากเมล็ดอ่ะมันเล็กอยู่ทุกคน มันเพิ่งจะยาวขึ้นมาได้ประมาณเนี้ยเดี๋ยวไอจะไปเอาแว่นตานะ เดี๋ยวสิพาจอบเบิ่งผู้บ่าว Hej hej.
Hej!
Hej.
Nu blir din cykel fin här.
Hur många cyklar nu?
Tre har vi. Ja, vi har fyra egentligen, men du använder inte din andra.
Nej, den andra har vi inte sålt.
Nej, den står i förrådet.
อ๋อสรุปเรามีจักรยาน4คันในจำไม่ได้แล้ว พี่ขุนกำลังทำความคือล้างไปแล้วแกกำลังเช็ดทำความสะอาดอยู่ เดี๋ยวไอจะชาร์จแบตนะคะ เริ่มจากอาทิตย์หน้าไอจะปั่นจักรยานไปทำงานฮ่าฮ่าโอเค นี่คือรั้วริมรั้วหน้าบ้านนะคะรั้วต้นไม้ ใบงอกแล้วทุกคนเร็วมากเลย อาทิตย์ที่แล้วยังเพิ่งจะโผล่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นต้นดอกที่มันมีกลิ่นหอมๆดอกซีเรียนนะคะทุกคน ก็แตกยอดออกมาแล้ว แตกยอดใบนะคะ ไม่รู้ว่าดอกจะดกไหม เดี๋ยวเราไปดูกระเทียมป่ากันเอ้ยตึงตึงตึงนี่เดี๋ยวไอจะปักกล้องลงไปให้ดูนะคะ เห็นเบี้ยเล็กๆเขาไหมคะ เนี่ยค่ะ เบี้ยเล็กๆเนี่ยเห็นไหมคะ เขาเกิดอยู่ริม เขาปลิวออกมาข้างนอกก็มีค่ะ มันจะมีบางเมล็ดที่ออกมาข้างนอกก็เกิดอย่างเงี้ยค่ะทุกคน คือเพิ่งจะสังเกตนะว่ามันเกิดมาเยอะเลยไอ้เบี้ยเล็กๆของมันเนี่ยค่ะ เบี้ยเล็กๆของมันเนี่ยค่ะ นั่นน่ะเห็นไหม เนี่ยค่ะ พวกนี้คือมาจากเมล็ดนะ โอ้ยทุกคนมันเข้าไปลึกเหมือนกันนะ น่ะ เห็นไหมคะ เบี้ยเล็กๆนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ <laughs> โอ้ยภูมิใจ นี่เดี๋ยวต้องเอาแว่นตามาสวมนะ เพราะว่าเดี๋ยวแบบ เราทำความสะอาดวัชพืชแล้วเราไปดึงเอาต้นกระเทียมของเรานะคะ ที่เรากำลังเพาะพันธุ์ นะคะ เดี๋ยวเรารอดูปีหน้าว่ามันจะดกกว่านี้ไหม ขึ้นมาหนากว่านี้ไหมนะคะ เดี๋ยวจะทำความสะอาดเอา พวก ผักชีล้อมเนี่ยเอาออกให้หมดนะคะ เพราะว่าไอไม่กินนะ
Hade du spolat fönsterbrädet där?
Ja.
ไส้เดือน ความรากยาวของผักชีล้อมนะคะ รากเขานี่จะยาวไปเลยนะทุกคนนะ มันแพร่พันธุ์ดีดี Så mycket ogräs. ตัวนี้นะคะ งอกขึ้นมาแล้วลิปสติกกะ ที่ไอบอกว่ามันมีกลิ่นหอมเหมือนผักสะแงะ ทางสกลนครนะคะ ส่วน กระเทียมป่าฝั่งเนี้ยคือไอเอาลงมาปลูก ปีที่แล้วนะคะ คือเอาเบี้ยมันอะมาจิ้มจิ้มจิ้มลงไปมันก็เกิดเนี่ยทุกคนเห็นไหม มันเกิดง่ายมาก เกิดง่ายมากนะคะ โอเคแล้วก็ ต้นดอกไม้ของไอนี่ พิโอนี่นี่คือสูงเร็วมาก ไอจำไม่ได้ว่าถ่ายให้ทุกคนดูเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วเนาะ อาทิตย์นี้คือแบบต้นสูงประมาณ โอ้ย สูงมาประมาณฟุตหนึ่งแล้วค่ะ ส่วนฝั่งนู้นนะคะ ที่เป็นของเพื่อนบ้านนะคะ อันนี้เขาปลูกมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่เขาจะออกช้านิดนึงนะคะ ดอกฟันสิงโต เขาแบบ เขาแพร่เร็วมากทุกคน คือแบบ เกิดได้ทุกสิ่งแวดล้อมจริงๆ เดี๋ยว ต้นเดือนพฤษภานี้ รับรอง 2 อาทิตย์แรกของเดือนพฤษภา รับรองว่า ดอกฟันสิงโต มันจะเหลืองอร่ามเต็มทุ่ง ก็ ถ้าใครชอบนะ เขาก็จะเก็บกันช่วงต้นเดือนพฤษภานะคะ ที่นี่นะคะ เก็บดอกเก็บใบ
Är det roligt?
Men om det är inte roligt, vem ska göra?
Jag har gjort det lite grann i början här.
Du älskar att rensa cykeln men inte rensa ogräs.
Jag har tappat löv här.
<laughs> Åh, tack.
Ja, men du är duktig på det andra.
Nej, jag är inte duktig, men jag måste, älskling. Jag börjar bli hungrig. Vad är klockan nu? โอ้ยเที่ยงกว่าแล้ว ยังไม่รู้จะกินข้าวกับอะไรเลยเนี่ย ยังไม่มีกับข้าวเลยทุกคน อยากทำให้มันเสร็จมันจะเสร็จไหมล่ะเนี่ย มันไม่ง่ายหรอกไอ้ทำความสะอาดอย่างเงี้ย ใช้พลังงานเยอะ ใช้แรงงัด เดี๋ยว ทำเท่าที่ทำได้นะคะทุกคน บอกตรงๆหิวข้าวอ่ะยายหุงดิ
Nej.
เรียกกันหุงดิ ทุกคนเลย
Vi är klara.
ไอหิวข้าวอ่ะ ใช้พลังงานเยอะ ยังไงไอก็ขออนุญาตลาไปก่อน เดี๋ยวไอทำอีกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวไอจะลงคลิปให้ทุกคนดูว่ามันประมาณไหนนะคะทุกคน โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ พี่ขุนบ๊ายบายแล้ว
Syns jag? Bye bye!
<laughs> ก็ ประมาณนี้ทุกคน ใช้เวลาพักหนึ่งอยู่นะเนาะ ทีนี้ก็จะดูสะอาดสะอ้าน <laughs> บ้านผักไอก็เดี๋ยวไอบอกให้พี่ขุน รดน้ำให้ก่อนนะคะ สะระแหน่กำลังงอกขึ้นมาเต็มเลยจ้ะ สะระแหน่ขึ้นมาเต็มเลย แล้วก็สตรอเบอรี่ไอก็กำลังงอกนะคะ ไอก็เดี๋ยวให้ Glöm inte att vattna där inne här.
Ja, jag ska vattna överallt här.
Vattna, vattna mycket du kan för den går ner väldigt
Jaha. Ja.
snabbt liksom. Och glöm inte att vattna där inne. Ja,
Mm.
ramslök där, buske.
Ja.
Ja. ปิดจ็อบวันนี้ค่ะทุกคน ตอนนี้พื้นก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ จักรยานที่ตากไว้ก็เริ่มแห้งแล้ว ดูสะอาดสะอ้านขึ้นค่ะ ดูน่ามาเยี่ยมเยียนเนาะ